สวัสดีครับ จุกะ ไม่เอาบอมประโอนกรุบกรุบเคนียสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ บอง蚓 Indy ด้วยละกันครับผม วันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านครับนะครับ แวะมาให้กำลังใจทีมงาน เอ็ม ที Plus จากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ก่อนเดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมนะ ช่วงนี้เดือนนี้นะครับเดือนมีนา งานก็จะเริ่ม เยอะแล้วนะครับเริ่มเข้าหน้างานแล้วครับผม เอ็ม ที Plus จากศรีขอรภูมิครับ มาลงงานบวชนะครับที่บ้านน้องที่บ้านกะโลงครับผมตำบลกระทรารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้ไฟประดับ งานบวชพ่อนาค ปิดเสียงอยู่ครับตอนนี้นะครับ น่าจะงดใช้เสียงนะครับ โอ้ครับ ติดพรมใหม่หรือเปล่าเนี่ย ทีมงานอยู่ไหนเนาะ บาทสเดบาทเอ้ย ไม่เฮาคลังก็ได้เปิล ก็ไม่เฮาคลังก็ได้เปิล
เออเคย
มันกุยโมสระกโลงของเปิลมัน
เออสักซีเรียมเลย แต่เครื่องตักใบแต่แสดงมาเอง
นี่
เนี่ยแสดงบอลผมเอง
บาทแต่ก็ใบมันเมียนให้นู้เธอจะทำไม
เออเมียเหนยเนาะ มาติงโทรศัพท์เลย
อ่ะตามสบายด้วยบัด
นะเลื่อนใจฉัน
เตะได้เพิ่มมัน
จะน้อยเพิ่ม
อีเมียนโรคเมียนโรคกี่อ้อยโรคบ่ห้อย
จับเดือน
บาท เมียนโรคจุบครูนะเพิ่มมัน
ครับจับเดือน
บรรยากาศในงานครับผมนะฮะ โอ้เข้าไปไหนกันหมดนี่เจ้าของเครื่องเสียง
โอ้เขาไปนอนแล้วมั้ง
ไปนอนแล้วบ่
น่าจะสงสัยแล้วเลย
หน้ากบ
นู่นก็ไม่เนาะ
เฮ้ย
ตัวนั้นพี่ตรอยไหม
อ๋อปัตนา
อยู่ด้วยความเคลียร์กี่เนาะ
อ๋อ โอ้ปิดแล้วครับพี่น้องครับผมนะ
บายเด้อ
บาทกินน้ำเนียตะดีนาเหรอ
นี่รถกี่นี่น่าอยู่ในรถหรือเปล่า
ยี่เมียนบ่
เคยได้รถด้วยไหมไปดูแบบนี้ไหม
เข้ามากี่คน
สามคนมั้ง
สามคน
บาท
นอมือ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศก่อนก็ได้ครับนะ
ห้าร้อยวัตต์นั่น
นี่ครับพ่อนาคครับผมพ่อนาคเปิ้ลครับ อนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคด้วยครับผมนะครับ คนที่ติดต่อประสานงานก็จะเป็นอ่าน้องก๊อฟครับน้องก๊อฟนะครับติดต่อประสานงานผ่านทางผมนะครับให้ผมหาเครื่องเสียง อ่า เขาอยากได้ตู้หน้าเปิดนะครับก็เลย ติดต่อทาง เอ็ม ที Plus ให้ครับผมนะ เดี๋ยวเดินหาเจ้าตัวเขาก่อนทีมงาน พากันไปนอนอยู่ไหนเนาะ หยับ พากันไปแอบนอนอยู่ใส โอ้นอนในรถกันบ่มันไม่ร้อนหรอบ่ น่ะ เอาน้ำเนี่ยดีนะไงจ๊ะ โอ้ทำไมพากันนอนอย่างงี้ฮึ ทำไมพากันนอนอย่างงี้
แสดงเจ้ามันอบอ้าว
โอ้หยับ สวัสดีครับ
ครับ
ทำไมพากันนอนอย่างงี้ฮึ
อะไรดี
เปิดตั้งแต่ตีห้าเลยครับบองดํา
โอ้
เพิ่งปิดเมื่อกี้นี่เลยครับ ปิดยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
โอ้
น่ะ
ไม่ได้มาฟังเสียงเรามาดูเฉยๆ
ครับ
มาให้กำลังใจ
ครับ
แล้วทำไมไม่พากันนอนตรงแคร่ตรงนั้น
บ้านยายยายเอาพัดลมให้เอาไหมล่ะ
เออไปนอนบ้านยาย
เบียร์เบียร์ ส่วนตัวดี
ตรงนี้เย็นเลย
เอ้ ยมาส่วนตัวอะไรพากันนอนอะไรงั้น
เอาอะไรมาให้
นี่เอาเสื่อมาปูนอนตรงนี้นี่
บา
ปลั๊กไฟเยอะแยะพัดลมบ้านยายเยอะแยะ
นี่
บา
นี่พากันนอนพากันไปนอนในรถมันอบอ้าวดิ
เอาเอาพัดลม
เออโฟกีตัวดี
เดี๋ยวเรียกมาเลยเดี๋ยวยายเปิดเปิดให้โอ้บ้านเราจะจนได้ยายจนคืนยายเราเรื่องที่จะยายบ่าว
มามา
วันนี้มาชุดอะไร
อ่า
ยายยายว่ายายพวกยายก่อนเด้อ
เบสสิบสองใบครับโอ้สิบสองดอก
เบสสิบสองดอก
เดี๋ยวยายเอาให้
กลางแปดดอกครับ
กลางแปด
ครับ
เครื่องปรุงล่ะ
เครื่องปรุงก็ power เบส อ่าสามแท่นครับเบส
เบสสามสามแท่นนะ
ครับแล้วก็ กลางแหลมสี่ channel สองแท่นครับ
กลางแหลมสี่ channel สองแท่น
ครับ
mix เป็น
อ่า เอ็ม สาม สอง อาร์ Lite
เอ็ม สามสอง อ่ะวันนี้เอามอนิเตอร์มาด้วยไหม
เอามาครับ
มอนิเตอร์กี่ใบ
สี่ใบครับ
มอนิเตอร์สี่ใบเนาะ
ครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้มีกันตึม
อิเล็กโทรนใช่ครับ
โบราณ อิเล็กโทรนด้วยบอก
ครับ
<laughs> มาเท่าไหร่นี่
ครับ
มาที่นี่รับเท่าไหร่
รับอยู่มือหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ครับ
อ่าโอเค นี่ครับ
พัดลมก็เป็นเปียงเดี๋ยวยกมาให้
สวัสดีครับ เจ้าภาพเกือบเสียครับ
เดี๋ยวยายจัดการให้นอนตรงนี้เดี๋ยวเอาเสือ
แป๊บเดียวเท้าหายเลย
เออไม่ดูไม่ดูที่หลับที่นอนให้ทีมงานเขาเลยเนี่ย
โอ้ดูแล้วครับทีมงานบอกชอบนอนแบบนี้ครับ
เนี่ยบอกนี่พากันมานอนข้างล่างมา ไปนอนอะไรในรถนี่เนี่ยพัดลมก็มีนี่นะ
ว่า
ปลั๊กไฟเยอะแยะ
กินข้าวกินปลายัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
กันตรึมกี่โมงนี่
ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่ง
ครับ
เออ ผมก็ไม่ได้อยู่ด้วยแหละเดี๋ยวพวกผมต้องไปหาอาจารย์โจ้ก่อน
อ๋อครับ
อาจารย์โจ้แกลงระเบียบเอ้ยลงระเบียบใช่ไหมระเบียบเลย
ระเบียบ
เอออาจารย์โจ้แกลง demo ระเบียบเอ็งไปไหนก๊อฟ ไปไหน
ได้ไหม
ถ้าไม่เอางานคงไประเบียบแล้วนี่วันนี้ ครับ
ติดงานก่อน
นี่
ประมาณทุ่มหนึ่งเล่นสามชั่วโมงเต็ม
ดูถ่ายคลิปไปด้วยแล้วกัน
ระเบียบนี่นะระเบียบอะไร
เดี๋ยวให้ ช่างเครื่องถ่ายไว้
อัดซาวไว้ด้วยเด้อ
ครับ
เออโอเคนะครับผม
ไปเรียก
เอ็ม ที บั
ใครจะนอน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีอะไร
พรุ่งนี้เฮครับรถเฮอีทสาว
อีซาวสิบสองรอบป่ะ
สิบสองล้อครับ
สิบสองล้ออีซาวของศรีนรงค์เนาะ
ปะทะมงคลซาว
โอ้ถือบาปมงคลเลยฮะ
แล้วมงคลก็ออกไปก่อนก็ได้
พรุ่งนี้ก็มีรถแห่ด้วยครับนะ เดี๋ยว อาจารย์จะนอนไหมพักนอนพัก
ครับ
นอนตรงนี้ยาว
อ้าวโอเคไปก็ไปเราไปในงานขอบคุณมากครับผมนะฮะก็แวะมาเยี่ยมทีมงาน
เดี๋ยวพี่นอนนี่ก็ได้เดี๋ยวให้ยายดูเลย เมื่อคืนก็นอนในรถให้นอนในบ้านก็ไม่นอน
เกรงใจอย่างเงี้ยเลยมาไกลเกรงใจเจ้าภาพ บวชนานไหมนี่น้องชาย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เขาก็อยากบวชเขาก็บวชเลยดิเห็นเห็นเขาเห็นเขาบอกว่ารอบหนึ่งจะบวชรอบหนึ่งแล้วเด้แต่ไม่ได้บวช
ใช่ครับ คือบอกหลายรอบแล้วถามกันว่าจะบวชไหมเขาบอกว่าอยากบวชเขาบอกบวชเองอยากบวชเขาบอกเอง
เออเออ
วันนั้นผมมาจากกรุงเทพพอดี
เออ
ผมนอนอยู่แล้วตอนเช้ายายวิ่งบอกว่าเขาจะบวชแล้วนะ <laughs> คือแบบปุ๊บปั๊บเลย
ก็เลยวิ่งหาเครื่องเสียงเนาะ
ใช่ครับว่าของผมทีมงานผมติดงานก่อน
อืม
เพราะว่ามีคนมาติดต่อก่อนแล้ว
อืม
เลยได้ให้พี่เขาประสานงานอีกที่นึง
เออ
เลยได้ของ
เอ็ม พี Plus จากศรีขอรภูมิมา
ใช่ครับ
เป็นไงเสียงเป็นไงพอใช้ได้ไหม
ก็โอเคนะครับ
มันเป็นหน้าเปิดที่เราอยากฟังเนาะหน้าเปิดมันก็จะเป็นสไตล์นี่แหละตู้หน้าเปิด
ใช่คือแบบฟังสบายๆครับไม่ต้องเอาแรง
ใช่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะเป็นแนวโหดนะ
ใช่
วันนี้รู้สึกว่าจะปรับหูมาเป็น
ชอบแบบฟังฟังสบายๆเลย
<laughs> นี่แหละพอพอเริ่มอ่าแบบ มีความรู้เริ่มอะไรขึ้นเยอะแล้วมันก็จะเริ่มแบบอยากฟังแบบสบายหูเนาะ คนเฒ่าคนแก่ก็จะฟังสบายมากขึ้นนะครับ
เสียดายลุงเจียมนะครับโอ้โห
จริงๆติดต่อลุงเจียงก่อน
ใช่ครับ
แต่ลุงเจียงไม่ไม่ว่าง
ให้อำนวยประสานงานให้
เออ
ลุงเจียมบอกว่ามีลูกน้อง
เออ
แต่บอกจะเปิดเองผมเปิดให้ได้แต่ว่าลูกน้องต้องมามาดูด้วย
แต่ลุงลุงเจียงก็เลยไม่รับ
ใช่เลยไปรับก็บอกว่าติดงานนี่แหละ
เออเสียดายมากใกล้ๆตรงนี้น่าจะได้ วี เอ มาฟังนะ แต่นี่ก็เป็นแลมด้าครับแลมด้าจาก ขอนแก่นครับนะ แลมด้าหมดเลยเซตนี้ครับ ก็ ไม่ได้ฟังเสียงหรอกนะฮะเพราะเพิ่งพักเครื่องไปนะครับผมนะ เพิ่งพักเครื่องไป เดี๋ยวพามาดูเครื่องนะครับ โอ้แดดก็ร้อน กระเดาจะนับ ไม่มีอะไรหรอกผมแวะมาให้กำลังใจทีมงานก่อนที่จะไป ที่ ร้อยเอ็ดต่อนะครับ งานนี้ก็เอา Stage Box ดี แอล สามสิบสอง มาด้วยนะครับ ไมค์ก็จะเป็นไมค์ Shure ครับ สามแท่น แอล ดี หมื่นสี่ ดี สามแท่นที่ขับเบสนะครับแล้วก็สี่ channel สองแท่นขับเสียงกลางแหลมนะครับ mix ก็จะเป็นไมดัส อ่ะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
ไม่มีครับวันนี้คือร้อน
ก็เพิ่งพักร้อนจริง
ร้อน
เพิ่งพักเครื่องไปเมื่อกี้เอง
ใช่ครับปิดเมื่อกี้ครับ
ก็กันตรึมก็ประมาณหนึ่งทุ่ม
ใช่ครับ
อิเล็กโทรนเหรอ
อิเล็กโทรนกับตึมแบบโบราณประยุกต์
เจาะไอเล่นตรงไหน
น่าจะเล่นตรงนะครับเดี๋ยวเอาพวกเตียงเนี่ยทำเป็นเวทีแทน
อ๋อเอาง่ายๆเนาะ
ครับพื้นบ้านครับพื้นบ้าน
ง่ายๆ บ้านแต่ว่าพรุ่งนี้สนุกแน่นอน
ตรงนี้สนุกครับ
รถแห่อีทซาวจากศรีนรงค์ โอเคเดี๋ยวพี่ไปร้อยเอ็ดต่อครับสวัสดีครับสวัสดีก๊อฟด้วยครับผมนะ
โอเค
ประมาณนี้แหละพี่น้องครับนะก็แวะมาให้กำลังกำลังใจทีมงานเขานะครับผม